สวัสดีค่ะ วันนี้ปุณเอาสูตรน้ำจิ้มเต้าหู้มาฝากนะคะ ปุณก็เพิ่มรากผักชีพริกแดงแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ปกติก็จะใช้เฉพาะน้ำจิ้มไก่กับถั่วใช่ไหมคะ ปุณว่ามันจืดไปค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย เอารากผักชีพริกแล้วก็กระเทียมตำหยาบๆเอาไปผัดให้หอมค่ะ พริกรากผักชีกระเทียมผัดแล้วจะหอมมาก ปรุงรสกับน้ำตาลโตนด ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ ไม่ถึงไรก็เติมไปเลยค่ะ ให้มีความเปรี้ยวหวานเค็มนัวๆพอดีนะคะ มีไส้เม็ดม่วงตำหยาบๆค่ะ ส่วนใช้ถั่วลิสงแทนได้ ปรุงรสได้ตามชอบแล้ว รากผักชีต้นหอมซอยใส่ลงไปค่ะ จะทำให้เต้าหู้ของเราร่อยขึ้นเยอะเลยนะคะ เต้าหู้คุณก็ใช้เต้าหู้คลองแหะนะคะ ไปทอด ก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดหกชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชร้อนแล้ว ใส่แป้งลงไปค่ะ เพื่อที่ไม่ให้เต้าหู้ติดก้นท้านะคะ อย่าทอดได้นานนะคะ ถ้าทอดนานเนื้อจะไม่ครีมมี่นะคะ รอบนี้คุณทอดนานไปนิดค่ะ ค่ะ ทอดได้ฟูๆประมาณนี้นะคะ ทอดไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ทอดนานไปนิดค่ะ ก็เลยเนื้อแห้ง แต่น้ำจิ้มร่อยมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพลินเลยสูตรนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ